เบี้ยอยู่ที่ 59 สตางค์ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมรุ่นไหนค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ ทันแทนสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมรุ่นไหนนะคะ ตึงดึงดึงแต่แน่ๆนี่เลยค่ะ เป็นตัวรุ่น Rocco อีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นรุ่น 2.4 Rocco ค่ะ เป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ช่วงนี้นะคะ ติ๋วต้องขออนุญาตทำรีวิวในส่วนของตัวรุ่น Rocco บ่อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวคันนี้นะคะ ที่อยู่ข้างหลังติ๋วเนี่ยค่ะ พิเศษยังไงนะคะ ได้แคมเปญพิเศษยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวติ๋วขออธิบายก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคันข้างหลังติ๋วนะคะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยอยู่ที่ 59 สตางค์ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า59 สตางค์ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วผ่อนอยู่ที่ 6 ปีด้วยค่ะนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วได้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษแล้วนะคะ แล้วยังได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวติ๋วนะคะจะพานำชมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าว่าในส่วนของตัวดอกเบี้ย 59 สตางค์และผ่อน 6 ปีนั้นนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ ได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะในส่วนของลำดับแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวชุดพับกระจกไฟฟ้านั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวชุดพับกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เวลาล็อกรถนะคะ ก็จะพับกระจกนะคะ แล้วเวลาปลดล็อกรถนะคะ ก็คือติ๋วจะใช้ในส่วนของตัว Smart Entry นะคะ ก็คือปลดล็อก เวลาปลดล็อกรถนี่ค่ะ ก็จะคลายออกแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสังเกตได้ง่ายนะคะ เวลาที่ลูกค้าล็อกรถว่า เอ๊ะเราล็อกรถแล้วหรือยัง นี่ค่ะ อันนี้คือล็อกรถ แล้วเราปลดล็อกรถหรือยัง นี่เลยนะคะ อันนี้คือตัวชุดล็อกกระจกไฟฟ้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว ก็คือในส่วนของตัวชุดพับกระจกไฟฟ้านะคะ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว กันกระแทกด้านข้างกันนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะชอบในส่วนของตัวกันกระแทกด้านข้างนะคะ เวลาที่เปิดประตูค่ะ ก็จะเดินในส่วนของตัวกันกระแทกด้านข้างไปก่อนนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกันกระแทกด้านข้างค่ะนะคะ ตัวนี้ติ๋วขออนุญาตเน้นย้ำนะคะว่าเป็นของ Toyota แท้เช่นกันค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่ค่ะนะคะ ในส่วนของแคมเปญดอกเบี้ย 59 สตางค์แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 6 ปี คุณลูกค้ายังได้แคมเปญยังได้อุปกรณ์ของแถมตามนี้ด้วยนะคะแล้วต่อมาค่ะ ตัวเบ้ารองมือเปิดโครเมียมนะคะ ติ๋วจะแทบมีให้ทุกคันอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้คุณลูกค้าก็คงพอทราบกันอยู่แล้วเนาะว่ากันรอยได้อย่างดีมากๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติ๋วจะติดเป็นแบบโครเมียมให้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของตัวกันสาดข้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ตัวนี้เป็นของ Toyota แท้เช่นกันค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วต่อมาค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยข้างบนนี่เลยค่ะ เป็นตัวชุดตกแต่งหลังคาค่ะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เป็นของ Toyota แท้เช่นกันค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ติดตั้งให้ทำให้รถนั้นดูหล่อแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้าด้านข้างนะคะว่าติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ มองโดยรวมแล้วหวังว่าคุณลูกค้าทุกท่านนะคะจะชอบนะคะในส่วนของตัว Rocco ในส่วนของตัวคันนี้นะคะ ชอบแนวไหนก็ลองดูในคลิปของติ๋วทุกๆคลิปดูนะคะว่า อยากแต่งแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญค่ะนะคะรถคันนี้นะคะติ๋วลืมอธิบายในส่วนของตัวฟิล์มนะคะคุณลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งฟิล์มอยู่ที่บานหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 ค่ะนะคะเป็นฟิล์มแบบดำนะคะจะทำให้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะติดตั้งออกมาแล้วดูหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะนะคะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันค่ะลูกค้าจ๋าไปค่ะ จะพานำชมในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรุ่น Rocco กันนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่าพิเศษยังไงนะคะตัว Rocco เนาะก็จะเห็นอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยแล้วก็ในสิ่งที่คุณลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าติดตั้งทุกคันเลยค่ะนะคะเป็นตัวชุดฝาครอบกระบะท้ายค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะเน้นย้ำเหมือนเดิมเช่นเดิมค่ะเป็นของแท้โตโยต้าเช่นกันค่ะ นะคะในส่วนของกระบะท้ายนี่ค่ะมาพร้อมกับตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายแบบนี้เลยค่ะติ๋วสามารถใช้มือเดียวได้เลยค่ะซึ่งตัวนี้จะช่วยผ่อนแรงได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญค่ะติ๋วจะเน้นย้ำแทบทุกคลิปเลยนะคะตัวนี้เราจะมีตัวช่วย ตัวปิดสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ค่ะเป็นตัวไฟส่องกระบะท้ายนะคะมีทั้งหมด3จุดค่ะคุณลูกค้าก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะเวลาค่ำคืนถ้ามองอะไรไม่เห็นในอยู่ที่กระบะท้ายค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็สามารถใช้สวิตช์ปิดเปิดได้อะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างพร้อมๆกันค่ะนะคะในส่วนของตัวด้านข้างนั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะคุณลูกค้าของติ๋วนะคะสั่งติดตั้งในส่วนของตัวนี้เพิ่มเติมค่ะ ตัวชุดครอบฝาน้ำมันนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะแบบนี้เลยค่ะนะคะเป็นของแท้โตโยต้าเช่นกันค่ะตัวนี้เน้นตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็กันรอยได้อย่างดีเช่นกันค่ะนะคะอ่ะโดยรวมค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะโดยรวมนะคะของรถตัว Rocco สีขาวมุกคันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสวยใช่ไหมคะ <laughs> โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า ตามกันมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะนะคะอันนี้คือโดยรวมนะคะติ๋วตกแต่งให้นะคะคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวจะมารับกระติ๋วแล้วค่ะเดี๋ยว ติ๋วจะพานำชมภาพบรรยากาศเวลาที่คุณลูกค้ามารับรถนะคะ
ส่วนคันนี้นะคะเป็น 2.4 Rocco Auto เหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าของติ๋วนะคะ สั่งจองจากประเทศอิสราเอลค่ะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ ดูติ๋วผ่านช่องทาง YouTube และก็ได้ติดต่อมาค่ะ แล้วก็คุยกันนะคะ แล้วก็ตกลงในเงื่อนไข แล้วก็ทำการจองไว้กับติ๋วค่ะนะคะ จองแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ได้รถเลยนะคะ นี่เลยค่ะ 2.4 Rocco สีขาวมุกแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของฟิล์มคุณลูกค้าของติ๋วนะคะ จะเอาไปติดฟิล์มเองข้างนอกค่ะนะคะ ก็เลยตัวนี้จะได้ก็เลยยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ในส่วนของตัวสุดหล่อคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ พาชมรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ สีขาวกับสีดำค่ะลูกค้าจ๋า ดูเปรียบเทียบกันเลย ลูกค้าลังเลระหว่างสีขาวกับสีดำก็ดูไปพร้อมๆกันกับติ๋วนี่นะ เป็นของลูกค้าของติ๋วทั้งสองท่านเลยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยระหว่างสีขาวกับสีดำเนาะ มันก็จะสวยคนละแบบนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าของติ๋วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ
ติ๋วก็พานำชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวย
ในส่วนของเจ้าตัวรุ่น 2.4 Rocco นะคะ2.4 Rocco นะคะ ก็คือพานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้แคมเปญดอกเบี้ยอยู่ที่ 59 สตางค์และที่สำคัญผ่อนอยู่ที่ 6 ปีด้วยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า72 งวดนั่นเองค่ะนะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมแล้วจะชอบนะคะ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้กับติ๋วทุกๆคลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๋วด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ขอบคุณมากขอบคุณที่ชมแล้วก็ขอบคุณที่ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวติ๋วจะนำคลิปดีๆมา นำให้ชมอีกนะคะ หรือว่าต้องการรับชมรุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะออกรถอย่าลืมคิดมาออกรถกับติ๋วได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสอบถามแคมเปญได้เลยค่ะ ที่ Line ID ที่ติ๋วทิ้งไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าจ๋าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ